ตั้มเจ็บยังล่เจ็บเจ็บสมมเียเราตัวนี้ตัวนี้หามสดแห้งเนี่องพอใส่มาเพิ่มเพิมใส่แถวเพิ่มอีกอะไรก็รักแต่แมวถอทขันมกักเอาเลยแล้ว ดี yeah, mm ๋ยวพอไปถึงบ้าได้หิวข้าวเยสิว่าสิวาบอบอกคือสิพแทบสิวะมเขือมะเขืและซีนี่เนี่ยต้องกินครับกินครับไอ้รดรสดีรดดีอรสดีใส่ใส่พริกนิดนึงจ้ำจ้ำคิดกับเกลือนั่นน่ะินกับเกลือเล ทำไม่มาทำมมาแต่สองสสีสั้นอยูู่่มือึ่งพี่ซ่งย่งอย่อยู่ทั้งย่างแล้วแกไว้ตัวกรเอาไว้ของข้าเจ้ามันแดงกว่านี้เลยมันก็มีแดงมีเหลืองนะมีสองสี

สมดีไหลองข้อเนี่ยให้ห้วัดร้อมเนาะกินแล้วกินแล้วโ้เขาิดไล่ะนือตัววงทม่จับเืกอหมอเหือนจับนนเอตัวบ้านมนักอมันเก้วอ่ใส่ใจนะใส่นี่แหละเวนยำตือมาเกียว

<า>วัน่เงี้นั่นไ้กะดีเลยคน <laughs> บอกเพื่อน <laughs> คนบอกเพื่อนก็เซ่คือว <laughs> ปันป่นข้าำสาชุดันดนี้เนาะตำสาชุดน้งชิมสังจบแยกสามบ้สาเพื่นนนนอนคอบอก บอน่ะคือเมาเห็งมันว่ะกตว่าเมาเราไปนี่ร่วมแล้วอยู่ฐานี้ว่าเขาหยางหันเป็น <c oughs> ห้า <c oughs> บอกก็เพื่อนนะ่ะบอกไยับงบักปอบมันปงห,น <c oughs> หินกินเหล้าเมาเมื่อนีนะ้ละมึงจิตตายอยู่ไปหันตัว คนบบบนาไม่ไรในตอนนั้นยากจะกุมมีแขียวคือบวบแหงมันบรเอาพุ่มขีวดีไใช่ครับผมมีเขวสุดยอดเนี่ยุตะวันนี่ยหางยไหางอยสมสมาเมือหยำนังลมาแขวแขวฮักกันเมื่อนี่ยำมะขางเนี่โอ้ยวงกลยโอยยำยุ่จึรอมันวงเลย บวย้องได้ขึ้นกะเอานังเอานังเดียวนี้เศาเาเลือนังแบบอหไมเปียเลยหมากับแมวัารมรอดกัดมันเเงาหนกัดดอกด้อกนเ้าหนาไกิด้อเอาอี้ตัวนึงว่าไปไปพูดกันแต่สิบุญเ้ย ม่เอาดอกแม่ี่่า่า่แมงแมงอะไรอูว่าเอาไม่ใจมั้าฮาฮ่เ่าแล้เกบเกินช่องกลามกลาไม่เอาเะไปเอาไปอ่ะมันก็โดนหมากัดตายก็สงสารอืม กัดดอกขนนี่เงมันจะกัดมากเมืนะค่ะจะไปปล่อยเข้ามาอก่